ค่ะวันนี้อาเหยาพามาดูลูกวัวตัวน้อยนะคะแม่วัวตัวนี้จะดุมากค่ะก็เลย ไม่กล้าเข้าใกล้มากค่ะ นี่ เราก็ไปหา ใบเถาวัลย์ตดมาให้แม่วัวกินนะคะแม่วัวตัวนี้ดุจริงๆค่ะ อันนี้แม่ผูกไว้ตรงนั้นนะคะอาเหยาเลยนี่ขนาดผูกไว้ก็ยังกลัวนะคะ อันนี้ค่ะลูกวัวตัวผู้นะคะชื่อมีนา ตัวผู้ชื่อมีนานะคะเพิ่งคลอดเมื่อวันที่6มีนานะคะ อันนี้คลอดที่ทุ่งนาค่ะเพราะว่าต้องอุ้มกลับมาค่ะคลอดเมื่อประมาณตอน 10 โมง 10 โมงครึ่งอะค่ะอันนี้อุ้มกลับมาที่บ้านนะคะเพราะว่าไม่กล้าไว้ที่ทุ่งนานะคะ หมาฝูงหมา นี่เดี๋ยวเราจะลองมาใกล้ๆเดี๋ยวแม่วัวก็จะตะเพิดใส่อาเหยา นะคะฝูงหมามันจะไล่กัดนะคะหมาจรจัดนะคะก็คือมีของพี่ ที่บ้านนะคะข้างบ้าน1 กิโลอย่างเงี้ยค่ะเอาไปผูกไว้ที่นานะคะวัวเพิ่งคลอด ได้ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะถูกหมารุมกัดตายเลยค่ะกัดลูกวัวตาย นะคะอันนี้วัวตัวผู้นะคะตั้งชื่อให้มีนานะคะแม่วัวตัวนี้นะคะ นี่ ที่ตัวที่เอาข้าวให้กิน นะคะ นี่ค่ะเอาใบเถาวัลย์ตดให้กินนะคะเพราะว่าตอนที่ จะอันนี้ค่ะวัวเนี่ยที่จะผสมเทียมนะคะผสมเทียมไปแล้วสองครั้งนะคะครั้งที่3ผสมเทียมไม่ติดนะคะก็เลยได้พันธุ์วัวบ้านๆนะคะตัวตรงนี้ก็จะมีไอ้หน้าผากสีขาวๆเหมือนน้องปีใหม่เลยนะคะก็จะคล้ายๆกันนะคะเพราะว่าตัวผู้เป็นวัวของที่บ้านนะคะก็จะสีเดียวกันนะคะคือเราผสมเทียมกี่ครั้งก็ไม่ติดนะคะก็เลยสรุปแล้วจะได้วัวบ้านๆนะคะอันนี้กล้วยไม่ต้องมาหรอกกล้วย ก็อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้เราก็เลยล่อ นี่ค่ะแม่วัวเราก็เลยล่อเอา ใบเถาวัลย์ตดมาให้นะคะ อันนี้ตัวนี้ดุมากจริงๆค่ะ มีแต่แม่แหละค่ะที่เข้าใกล้นะคะอันนี้ก็ กำลังกินนะคะลูกยังดื่มนมหัดดื่มนมค่ะ วันนี้วันที่10นะคะ4 วันนะคะเจ้าตัวน้อยเจ้ามีนาเนี่ย ยังหัดดื่มนมอยู่เลยค่ะ เหมือนแม่เขาจะยังไม่ให้ดื่มนมเหมือนได้แค่แบบ จิบๆอย่างเงี้ยค่ะหยอกๆอันเนี้ยค่ะก็เลยนี่ ตัวนี้จะออกเทาๆน้ำตาลเข้ม น้องอ้าย นี่ เดี๋ยวเรา ออกไปดีกว่านะคะวัวตัวนี้ดุจริงๆเลยห่วงลูกนะคะ นี่ค่ะ นี่ ห่วงลูกจริงๆ ไปดีกว่า ไปดีกว่านะคะอันที่จริงกลัวนะ ให้เขานอนไปก่อนนะคะเดี๋ยวอีกนิดนึงค่อยมากินนมแม่อีกนี่ค่ะแม่วัว